สวัสดีค่ะ ป้าหนิง
ป้าอยู่ที่ทากาซากิที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เมืองทากาซากิอยู่ที่จังหวัดกุมมะห่างจากโตเกียวประมาณ100กิโลเมตรนะคะ วันนี้เราจะไปที่วัดโชเรนซังดารุมาจิไปขอพรท่านก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปเที่ยวที่จุดชมวิวฮานาดาคะนะคะ
เราจะแวะที่วัดโชเรนซังนะคะ ไหว้ขอพรก่อนที่จะไปเดินเล่น โอเค ตามป้ามาค่ะ เราให้ไกด์เราเดินนำก่อนนะคะ เราก็เป็นคนตามเงียบสงบร่มรื่นมากนะคะ ป้าชอบมาก ดอกไม้สวยค่ะ บ้านสถาปนิกคนเยอรมันเขาเคยหนีจากสงครามโลกครั้งที่สองแล้วมาอยู่ที่นี่ ดอกสีชมพูสวยค่ะ สวยไหมคะ ดอกอาจิไซไฮเดรนเยีย สีชมพูสีขาว ป้าเจอเห็ดขึ้นตามต้นไม้ด้วยค่ะ ผึ้งด้วยค่ะ เห็นไหมที่วัดโชรินซังดอกไม้สวยซากุระสวยค่ะ คลิปก่อนป้าเคยพาไปเที่ยวแล้วนะคะ นี่พิพิธภัณฑ์ดารุมะนะคะ นี่ใบ CMC ค่ะ พอไม่ดีเราก็จะแขวนไว้ที่ต้นไม้นี้นะคะ ไม่เอากลับบ้านค่ะ ดารุมะนะคะ กระถางธูปเทียนนะคะ เห็นนะ เดี๋ยวเรามาจุดกัน
I think this is how you do it.
อ๋อ โอเค แล้วก็ปักตรงนี้นะคะ ให้ธูปแบบถูกตัวเราหน่อย
จากวัดนะคะ เราจะเห็นภูเขาอาซามะ ไม่ใช่ภูเขาฟูจินะคะ ภูเขานี้เป็นภูเขาไฟที่ยังครุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา มีความสูง 2,568 อยู่ระหว่างจังหวัดกุมะกับนากาโนะค่ะ จากวัดเราสามารถมองเห็นเมืองทากาซากิได้ชัดมากเลยนะคะ
ลงเขาจากวัด ตอนนี้เราลงเขาจากวัดนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มมีทางแยกแล้ว ป้ายบอกว่า จุดชมวิวฮานาดาค่ะ เลี้ยวขวา จะเลี้ยวขวากันนะคะ เดี๋ยว มีพระพุทธรูปด้วยค่ะ
ตอนนี้ป้าก็เดินข้ามสะพานมาแล้วนะคะ
ทางยังอีกไกลนะคะ ดูวิวข้างทางไปก่อนเนาะ ต้นไม้สวยอ่ะ ป้าชอบต้นไม้ต้นนี้มากเลยค่ะ ดูนะคะเหมือนงูเลื้อยขึ้นไปบนต้นไม้เลยค่ะ เราถึงแล้วค่ะ เห็นทางออกไหมคะ ดอกไม้ แล้วก็ซากุระเต็มไปหมดเลยค่ะ หนังญี่ปุ่นเลยอะค่ะ สวยมาก ว้าว เย้ สวยมากเลยค่ะฮานาเห็นไหมสดชื่น เรามาถึงแล้วนะคะ ฮานาดาค่ะ จุดชมวิว โอ้ ซากุระร่วง สวยมากเลยค่ะ โอเค เรามาปิกนิก กินโอนิกิริกันนะคะ โอเค mission เรามาแกะให้แบบสวยนะคะ เขามีวิธีกินนะ วิธีแกะนะเบอร์1เบอร์2เบอร์3ดูนะว่าป้าจะทำได้ป่ะเนี่ย โอเค เบอร์2เอาอันนี้ออกนะ โอ้เริ่มสวยสวย เบอร์3เย้ ได้แล้ว ได้แล้ว กินแล้วนะคะ ได้แล้วกินนะ ดอกไม้สีเหลืองสวยไหม อุ๊มีผึ้ง บาย
คลิปนี้จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ